การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีบรรพต ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ นางกริยาลักษณ์ สงนรงค์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอศรีบรรพต ประธานกรรมการ นายชาติชายเทพรักษ์ ข้าราชการบำนาญ กรรมการ นายโสพลเพชรมี ข้าราชการครู กรรมการ การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของนางสาวนิชนันท์ชุมประถม เกิดเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2533 ปัจจุบันอายุ 31 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่ 6 ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีบรรพต สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดพัทลุง ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย สายวิทย์คณิต โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ปริญญาตรีการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์เคมี มหาวิทยาลัยทักษิณ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา งานหน้าที่รับผิดชอบ หัวหน้ากลุ่มการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย นายทะเบียนสถานศึกษา หัวหน้างานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หัวหน้างานบุคลากร หัวหน้างานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน งานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการแสดงออกกิริยาท่าทางและพูดจาสื่อสารกับผู้เรียนอย่างเหมาะสมต่อผู้เรียน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ พูดสื่อสารอย่างชัดเจน ช่วยเหลือเกื้อกูลและให้บริการแก่ผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และผู้อื่น ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา พูดจาด้วยความไพเราะต่อผู้บังคับบัญชา มีความเคารพผู้อาวุโสกว่า และเพื่อนร่วมงานทุกคน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยมีเจตนคติเชิงบวกกับประเทศชาติ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ มีความภูมิใจในความเป็นไทย ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นราชการ ปฏิบัติตามคำสั่งต่างๆที่ชอบด้วยกฎหมาย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองให้สำเร็จลุล่วงอย่างดีที่สุด ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎระเบียบข้าราชการครู โดยปฏิบัติหน้าที่หลักด้านการจัดการเรียนการสอน ปฏิบัติตามคำสั่งระเบียบข้อบังคับ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือผู้บริการ ปฏิบัติตนตามมาตรการการควบคุมของโรคโควิด-19 ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมมาใช้ในการปฏิบัติตน การเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ท่องค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมของชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของสังคมไทย ชักจูงผู้อื่นให้ปฏิบัติกิจกรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ปฏิบัติตนตามประเพณีวัฒนธรรมของชาติ ให้ความเคารพผู้อาวุโสกว่า ข้าพเจ้าปฏิบัติตนด้วยการมีจิตบริการและจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อตนเองไม่ก่อให้เกิดผลกระทบหรือความเสียหายต่อส่วนรวม ตระหนักเสมอว่าตนเองคือส่วนหนึ่งของสังคม ต้องมีความรับผิดชอบในการรักษาสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณประโยชน์ของหน่วยงานราชการ ชุมชน เช่น กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ข้าพเจ้าต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงสังคมโดยการปฏิบัติงานด้วยความถูกต้อง ไม่ให้บุคคลใดอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของข้าพเจ้าเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัว การปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการกลางสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ใฝ่หาความรู้ด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองอยู่เสมอทั้งจากสื่อหนังสือสื่ออิเล็กทรอนิกส์ มุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติหน้าที่และดำรงชีวิตตนเองด้วยความสุภาพเรียบร้อย มีมารยาทและแสดงท่าทางวาจาที่สุภาพตลอดไม่ว่าจะกับผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงาน แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเหมาะสม ข้าพเจ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคม การเมืองของไทยและนานาชาติ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนักศึกษา ปรับใช้กับการดำเนินชีวิตประจำวัน ข้าพเจ้าเห็นความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ให้บริการนักศึกษาและประชาชนซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายอย่างเสมอภาค ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นให้การบริการด้วยความจริงใจและเสมอภาคต่อผู้เรียน ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้ ทักษะและนิสัยที่ถูกต้องดีงามแก่ผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ทั่วไป และกำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้น BTC รุ่นที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ร่วมโครงการอบรมจิตอาสา ร่วมโครงการพัฒนาสมรรถภาพครูกศน.ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนกระบวนการจัดการเรียนรู้ ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำเครื่องมือวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ข้าพเจ้ารักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลและให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้าประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน เป็นแบบอย่างที่ดีช่วยเหลือเกื้อกูลผู้ร่วมงาน ปฏิบัติตนเป็นผู้ตามที่ดี ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของสังคม ข้าพเจ้าไม่ประพฤติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของนักศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ทางด้านกายวาจาใจ โดยการแต่งกายสะอาดสุภาพเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะ การใช้ถ้อยคำที่สุภาพไพเราะเสริมแรงให้กำลังใจแก่นักศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน โดยให้ความร่วมมือกับผู้บริหารคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ การประชุมประจำสัปดาห์เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานร่วมกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนให้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียนหรือชุมชนในด้านใดด้านหนึ่ง ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียน มีความตระหนักในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ร่วมกิจกรรมกับชุมชนด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยร่วมกิจกรรมการพัฒนาความสะอาดในชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนด้านการยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีตามวิถีประชาธิปไตย ยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยการยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน สอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ จัดแผนการเรียนและการสอนรายวิชา มีบันทึกการจัดการเรียนการสอน ลงเวลาในการปฏิบัติราชการ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าข้อมูลข้อเท็จจริง วิเคราะห์หลักสูตรโครงสร้างรายวิชาที่ทำการสอน ศึกษาข้อมูลนักศึกษาเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรโครงสร้างรายวิชาหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน จัดทำแผนการเรียนรู้ ใบความรู้ใบงาน กำหนดวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลายเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้เรียน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในความเป็นครู และตั้งใจปฏิบัติหน้าที่เพื่ออุทิศตนให้กับนักศึกษา ประชาชน ชุมชน และสังคมด้วยความเต็มใจ โดยไม่ย่อท้อ ผ่านกิจกรรมการพบกลุ่มการจัดการเรียนการสอน การนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมในพื้นที่ตำบลต่างๆ เข้าถึงผู้เรียนนักศึกษาชุมชน ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น กิจกรรมเยี่ยมบ้านและกิจกรรมต่างๆ ที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการแสดงออก องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานนำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการศึกษาโครงสร้างหลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ ตัวชี้วัด เพื่อกำหนดเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ เนื้อหา สาระการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆ มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้กับผู้เรียน นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาจัดทำแผนและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้านการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เหมาะสมเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เน้นกระบวนการคิด ทักษะเพื่อสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติงานในการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม เช่น อบรมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการอบรมพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ STEM Education โครงการอบรมพัฒนาประสิทธิภาพ การจัดวางระบบและการประเมินผลการควบคุมภายในของหน่วยงานและสถานศึกษาในสำนักงานกศน.จังหวัดพัทลุง 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าใจงานของตนเองและงานของผู้อื่น มีการวางเป้าหมายร่วมกัน มีการแบ่งงานตามความถนัดของแต่ละคน มีการสร้างวินัยในการอยู่ร่วมกันและแบ่งปันต่อเพื่อนร่วมงาน ให้ความร่วมมือช่วยเหลือและสนับสนุนเพื่อนร่วมงาน การเสริมแรงให้กำลังใจเพื่อนร่วมงาน การปรับตัวเข้ากับกลุ่มคนหรือสถานการณ์ที่หลากหลาย การแสดงบทบาทผู้นำหรือผู้ตามที่ดี การเข้าไปมีส่วนร่วมกับผู้อื่นในการพัฒนาการศึกษาให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับการบริหารงาน หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมปฏิบัติการ เลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา งานวิชาการ งานบุคลากร งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน งานประกันคุณภาพการศึกษา งานพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ หรืองานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้านการใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบได้ตามสมรรถภาพ มีความสามารถในการใช้ภาษาในการสื่อสารอย่างถูกต้องเหมาะสม มีการใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ การใช้สื่อประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางเพจและเฟซบุ๊กกศน.อำเภอ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง